พระหรือฆราวาส ที่ถือศีลแปดนะทานอาหารมังสวิรัติตลอดไป จะทานนมสดหรือนมข้นได้ไหมได้ไหมได้สิคนชอบอยู่ก็ทานแหละ นะ เพราะครูตอบว่าได้ นมเป็นของให้ไข่เป็นของหวง นี่อาตมาตอบตั้งแต่นานแล้วนะนมเป็นของให้ไข่เป็นของหวงเนี่ย นะ อาตมาอนุโลม ตามฐานานุฐานะของคนที่ถามมาถึงความควรความไม่ควร ก็ตอบไป นะจะทำบาป นมเป็นของให้ ไข่เป็นของหวงก็หมายความว่า อย่างน้อยที่สุดไข่นั่นน่ะ คือตัวลูกของสัตว์ นะไข่คือลูกของสัตว์ ส่วนนมนั้นเป็นอาหารของสัตว์ มันต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าบาป คุณไปกินไข่มันก็บาปกว่ากินนม นี่คือประเด็นของความหมาย นะ จะทานนมก็คุณบอกว่าจะทานนมนมสดหรือนมข้นได้ไหมก็คุณจะทานนม นมเป็นของให้ แต่ไข่เนี่ยเป็นลูกสัตว์นะ มันบาปกว่ากันก็ได้สิก็ต้องตอบไปได้ ก็ต้องอนุโลมเข้าไปก่อนเพราะเขายังติด นะ ขอได้ถามพ่อครูว่าถ้าได้รับคำถามนั้นในขณะนี้พ่อครูจะตอบคำถามนั้นเหมือนเดิมไหมก็เหมือนเดิมก็ได้ เคยดูคลิปที่คนเลี้ยงนมวัวทำให้วัวมีลูกเมื่อคลอดลูกออกมาคนก็แยกลูกวัวออกจากแม่วัวนั่นนะสิ แล้วทำการรีดนมวัวออกมาเพื่อให้คนกิน มันมีความทุกข์ทรมานอยู่ใน อยู่ในคลิปนั้นค่ะท่าน คุณอ่านใจสัตว์ได้เลยเนอะว่าใครอะลูกวัวมันทุกข์หรือว่า แม่วัวมันทุกข์ <laughs> ลูกวัวทุกข์ลูกแม่วัวทุกข์ นะ ไอ้ทุกข์พวกนี้ละเอียดละออไม่ต้องอธิบายต่อนะมันก็ทุกข์ทั้งนั้นนะ นะแต่มันก็จำนนมันเป็นสัตว์ต้องมีวิบากก็รับวิบากไปเกิดมามีนัวเป็นนัวงัวนม ก็ต้องให้เขารีดนมไปตลอด นะ ระวังเธอกินแต่นมสดจะไปเป็นวัวให้ นมให้วัวนมให้เขารีดกินไปตลอดเวลานะ นะ ยิ่งไปกินเนื้อสัตว์ไปกินลูกวัวอีกเกิดไปเป็นลูกวัวอีกระวังเถอะนะเอาตอบสั้นๆแค่นี้กันแล้วกันเลิกได้เลิกสรุปก็คือ นมก็ตามนมวัวก็ตาม นะนมพืชมันมีอยู่แล้วนมพืชให้กินเยอะแยะนะนมวัวก็ตามลูกวัวก็ตามไม่ต้องไปกินมันหรอกนะเอาสรุปแค่นี้กันแล้วกัน